นี่ผมเราจะมาหวีผมครับ หรือจะสีอะไรครับ สีม่วง สีชมพูครับ อ๋อแล้วมาเป็นไงครับ อย่างนี้ นี่ นี่ เอาผมให้ดูหน่อยครับ นี่ทางนี้นะ และเอานี้ครับ ห้ามทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยวหัวแตก ต้องทำอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ รอไหมครับ รอครับ โอ้ย ไม่ชิดกัน ต้องเหมือนพระเอกครับ ต้องเหมือนพระเอก ต้องเหมือนพระเอกครับ อย่างนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใหม่ครับ สวัสดีครับ